ไม้ดัดไทยตอนที่หนึ่ง โดยพระผู้ที่สืบสานทั้งพระพุทธศาสนาและศิลปะไทย ให้ดำรงสืบต่อไปยังลูกหลาน ด้วยปณิธานที่แน่วแน่และยึดมั่น พระราชสิทธิสุนทร วัดคลองเตยใน
กราบเรียนนมัสการหลวงพ่อนะครับ พระราชสิทธิสุนทรครับ วันนี้ก็ขอสัมภาษณ์หลวงพ่อนะครับ เกี่ยวกับการดัดไม้ไทยนะครับ ซึ่งปัจจุบันก็ไม่ค่อยพบเห็นแล้วครับหลวงพ่อ สมัยเด็กๆผมยังพอเห็นปู่ย่าตายายทำเดี๋ยวนี้เริ่มหายไปก็อยากกลับเรียนให้หลวงพ่อลองอธิบายให้เด็กรุ่นใหม่รู้จักนิดนึงครับ ว่ามันมีไม้ดัดไทยเนี่ยมีอยู่กี่ชนิดครับ
พูดถึงไม้ดัดไทย
ครับ
มันก็เป็นคำเฉพาะเป็นไม้ดัดไม่ใช่ของไม้ประเทศอื่น
ครับ
เป็นของไทยโดยเฉพาะ
ครับ
เพราะว่ามีรูปแบบการดัด
ครับ
ก็เอาแบบอย่างมาจากสาเหตุมาก็มาจากต่างประเทศนั่นแหละ
ครับ
เริ่มแรกเริ่มทีสาเหตุที่จะเป็นไม้ดัดไทยก็เพราะมาจากไม้ของชาวต่างชาติ
ครับ
เพราะสมัยก่อนนี้เมื่อสมัยกรุงศรีอยุธยาไม้ดัดไทยเกิดตั้งต้นรัตนโกสินทร์
อืม
พอปลายรัตนโกสินทร์ปลายแล้วปลายกรุงศรีอยุธยาก็มีพวกชาวต่างชาติจีนมั่ง
ครับ
ญี่ปุ่นมั่ง เกาหลีมั่งอะไรมั่งต่างคนต่างชาติแถวเอเชีย
ครับ
มาอยู่ในประเทศไทย ในเมื่อมาอยู่แล้วก็เอาวัฒนธรรมการเล่นต้นไม้เข้ามาด้วย
ครับ
วิธีการเล่นต้นไม้ของเขาก็ปลูกต้นไม้กับลักษณะถ้าตอนปัจจุบันเราจะลักษณะบอนไซ
ครับ
คือปลูกในกระถางมันแบนต้นไม้ แล้วก็ไปตั้งในห้องรับแขก
ครับ
ข้าราชการไทยไปเวลาไปเที่ยวไปเยี่ยมบ้านเขาก็เห็นว่ามันแปลกดี ก็เอามาทำบ้าง
ครับ
ก็เริ่มแรกก็เป็นกระถางมันแบน
อืม
ปลูกต้นไม้ก่อน
ครับ
โดยไปขุดต้นไม้ไปไล่ไปนามาปลูก แล้วตัดให้มันเตี้ยลงให้มันเล็กๆ แล้วหลังๆเขาก็เกิดชมรมเกิดขึ้น คุณจะไว้กิ่งหนึ่งสองกิ่งสามกิ่งกิ่งนี้คุณจะอยู่ตรงนั้นนี่วิวัฒนาการการเกิดไม้ดัด
ครับ
ก็คุณแรกก็คุณจะกิ่งนี้คุณจะอยู่ตรงนี้ กิ่งนี้คุณจะอยู่นี้ช่อคุณจะไปกี่ช่ออะไรเงี้ยก็เกิดเป็นไม้ดัดตำราขึ้น
ครับ
ไม่ใช่ตำราเป็นไม้ดัดเป็นแบบไม้ดัดขึ้น
อืม
ก็หนักๆเขาเป็นชมรมว่าก็รวบรวมแล้วเป็น9แบบด้วยกัน
ก็จริงๆเกิน9แบบใช่ไหมหลวงพ่อ
มันก็ที่จริงเขาก็ มันเป็นไม้บรรจบป่าบรรจบหุ่น
อ่าครับ
ที่มันเกิน9แบบนั้นที่ตัดจริงๆนั่นก็หมายถึงว่า ลักษณะ9แบบ
ครับ
9แบบก็มีไม้เขน
ครับ
เอ็นชาย
ครับ
ตลุกราก
ครับ
ไม้ญี่ปุ่น
ครับ
ไม้กำมะลอ
ครับ
ไม้ฉาก
ครับ
ไม้กระบวน
ครับ
ไม้หกเหียน
ครับ
แล้วก็ไม้อะไร อยู่ใน อีกต้นหนึ่ง9ต้น9ต้นด้วยกัน
อ๋อ ครับ
ก็ลักษณะของแต่ละต้น
มันมีทรงญี่ปุ่น ทรงญี่ปุ่นด้วยใช่ไหมครับหลวงพ่อเห็นได้
ญี่ปุ่นคงเขาไว้ ไม้ญี่ปุ่นมันถึงว่าฟรีสไตล์ไม่เข้าในแบบใดๆในแบบครับในแบบนั้นเขาเรียกจัดว่าเป็นไม้ญี่ปุ่น
อ๋อครับ อืม ครับหลวงพ่อครับ
ก็เขาปลูกไม้ญี่ปุ่นเป็นยังไงบางคนสงสัยว่าไม้ญี่ปุ่นยังไงไม้ญี่ปุ่นก็จัดตามแบบที่ญี่ปุ่นเขาทำ
ครับ
เส้น ปลูกต้นตรงมาแล้วก็ทำช่อรอบต้น
ครับ
ลักษณะเป็นสามเหลี่ยมแบบบอนไซ
ครับ
มีช่ออยู่ตรงกลางแล้วก็ปลายๆก็ ค่อยๆเป็นสามเหลี่ยม
ครับ
และช่อรอบต้น
ครับ
ถือว่าเป็นไม้ญี่ปุ่นคือไอ้สไตล์แบบญี่ปุ่น
ครับ
คงเขาไว้
ครับ
คือไม่เข้ารูปแบบรูปใดๆไม่รู้ไม่เข้าแบบไม้ฉากอย่างนี้เป็นไม้ฉากไม่เข้าแบบนี้ก็
ครับ
ไม่เข้าแบบในเก้าแบบอะไรก็เป็นเรียกว่าไม้ญี่ปุ่น
ของเอกลักษณ์ไทยนี่ส่วนใหญ่จะเป็นฉากเนาะหลวงพ่อเนาะ ไม้จะมีฉากๆใช่ไหมครับหรือว่ายังไงครับ
ก็ไม่ใช่ฉากเพราะฉากมันทำง่าย
อืมครับ
ที่ฉากที่สาเหตุที่ทำง่ายเพราะอะไรเพราะ มันไต่ไปตามสะพาน
ครับ
มีไม้ให้ไต่เข้าไปให้เป็นฉากไม้เข้าไปไม้มันตรงเนี่ยลักษณะไม้มันตรงก็ให้วางไต่ตามไม้แล้วก็เชือกพัน
ครับ ครับ
ผูกไว้ให้มันเป็นฉากลักษณะไปห้าช่อไม้ฉากนี่มีลักษณะนะ
อย่างอันนี้คือไม้ทรงไม้ฉากนะครับใช้
ไม้ฉากเขาเรียกฉากรอบที่สี่อย่าง
ครับหลวงพ่อ ครับ
ทำได้เป็นสี่อย่าง
ครับหลวงพ่อครับ
หนึ่งฉากรอบแบบนี้ สอง ฉากแบน
ฉากแบนครับ
ฉากแบนเรียกว่าลักษณะแบนแบน
ครับ
สาม ฉากเขาเรียกว่าฉากประแจจีน
ฉากปัจจัยจีนครับ
สี่ เรียกฉากหกฉาก45 องศา
อ๋อเอียงไป4/5
เอียง45กิ่งนี้เอียง45
ครับ
45 15เอียง 45ฉาก
อืม
คำว่าไม้ฉากในที่นี้แปลได้สองอย่าง
ถ้า ครับ ครับหลวงพ่อครับ
หนึ่ง เป็นฉากมาจากคำว่าบรรทัด
ครับ
90 องศาเขียองศาฉากองศา
ครับ
นี่แบบหนึ่งอีกแบบหนึ่งเขาเรียกฉากไม้ประดับฉาก
ครับ
เพราะสมัยก่อนที่เขาเล่นไม้ดัดนั้น คนที่เล่นส่วนมากจะเป็นมีเจ้าของโรงหุ่นละคร ก็เอาไม้ต้นไม้เนี่ยสวยๆดีเขาไปตั้งข้างๆฉากละครฉากหุ่น
ครับ
ก็เพราะฉากมันแบนๆมันไม่เกะกะ ต้นไม้ดิเขาเรียกไม้ฉากไม้ประดับฉากอะไรกัน
ครับ
นี่ไม้ฉาก
อืม แล้วทรงที่ไม่ได้รับความนิยมมากของไม้ดัดไทยนี่ทรงไหนครับ
มันก็ที่นิยมจริงๆก็มันไม่มีนิยมมัน นิยมทั้งเก้าแบบเลย
อ๋อทั้งเก้าแบบเลยถาคนเล่นจริงๆครับ
ทั้งเก้าแบบนิย้มแต่ปัญหาว่า มันจะทำได้ยากได้ยากง่ายขนาดไหน
อืม
ไม้ขั้นแรก ที่ง่ายๆที่สุดที่ปกติที่มาแล้วแนะนำไปเรื่อยๆไปก็มีอยู่สองแบบด้วยกันที่ให้ไปทำกันเป็นไม้เขนกับไม้ฉาก
ครับ ครับ ครับหลวงพ่อครับ
ไม่ถือว่าเป็นไม้เริ่มต้นเป็นไม้ครูเพราะทุกอย่างมาจากเขน
อืมครับ
จากสามช่อนี่ก็เป็นห้าช่อไม้กระบวนได้ จากตรงนี้สามช่อข้างบน
ครับ
เราทำไม้เขนนี่พับอีกทีหนึ่ง ขึ้นทีเป็นยอด เราต้องรักถือแบบตำราไว้
ครับไม้เขียนจะมีสามช่อ
ไม้เขนสามช่อ
ครับ
เราต้องรักษาแบบตำราไว้ในตำราส่วนมาก สมัยเราเล่นก็เล่นตามไม่เห็นแบบ
ครับ
เล่นตามโครงที่เขาเขียนไว้เป็นโครง
ครับ ครับ
อย่างโครงที่เขียนที่เราต้องที่จะต้องจำก็ว่า พับสี่บันสองจินตนะไว้
ครับ
ตรงนี้สำคัญที่สุด
ครับหลวงพ่อครับ
พับสี่บันสอง
ครับ
จินตนะไว้
ครับ
พับสี่ในที่นี้คือว่ายอดเนี่ยพับ หนึ่งสองสามสี่
ต้องมีสี่พับ
สี่พับเป็นพับสี่
ครับหลวงพ่อครับ
แล้วก็แต่แล้วก็คอยเลี้ยงอีกช่อหนึ่งทำยอด
ครับ
ขึ้นยอดคืออีกช่อขึ้นยอดเป็นว่าเขาเรียกว่าพับสี่
ครับสี่ครับ
บันสองในที่คือบันในที่นี้คือบันได
ครับ
เอาฟังเข้าใจเองนะ
ครับหลวงพ่อครับ
เป็นขั้นสองขั้นต้อง
อืม
หนึ่งขั้น อันนี้ก็ได้ทำอันนี้ก็ได้อันนี้จะทำอีกช่อก็ได้อีกสองชั้น
อืม
อีกชั้นละช่อ
ครับ
เล่นกันมาสมัยที่แรกเขาก็แยกไว้สองโซนด้วยกัน
ครับ
ไอ้อย่างที่ หลวงพ่อเล่นนี่ก็ เขาเรียกแถบบางล่าง
ครับ
เป็นไม้แถบบางล่าง บางล่างนี่คิดเอาตั้งแต่ นนทบุรีลงมาถึงสมุทรปราการ ตามริมแม่น้ำ
ครับ
ถือริมแม่น้ำไปกินเขาเรียกบางล่าง
ครับ
แล้วก็บางบนบนตั้งแต่อยุธยาแถว เหนือขึ้นไปเขาเรียกบางบน
อืมแสดงว่า
คือทำคนละสไตล์
ทางอยุธยานี่ก็ไม่เล่นไม้ดัดมาก่อนนานแล้วครับ
เล่นมานานแล้วเหมือนกันแต่เขาเล่นตามสไตล์ธรรมชาติ
อื ม ครับ
คือเพียงขุดไม้มาแล้วก็ทำช่อไปกิ่ง
อืม
ทำช่
เป็นบรรจบหุ่นไป
อไปกิ่ง ให้มันจบหุ่นให้หุ่นไป
ครับ
ส่วนใหญ่ก็ไม่เริ่มต้นด้วยไม้เขน
ครับ
เล่นส่วนมากจะเล่นตามโครง
ครับหลวงพ่อครับ
เช่นโครงยกตัวอย่างอย่างเมื่อกี้ว่าพับสี่บันสองจินตนะไว้ต้องตีโครงให้แตก
ครับ
แล้วหรือก็อีกอย่างหนึ่งว่าการทำบางล่างเนี่ย สำคัญที่สุดคือ บางล่างเนี่ยพับสามช่อพับสามกิ่ง แต่ละกิ่งเนี่ยพับสามถึงจะตั้งช่อ
อืมต้องพับสามทีนะหลวงพ่อนะ
พับสามทีแต่ถ้าแถวอยุธยาแถวบางบนอะไรเนี่ยเขาจะบางทีไปกิ่งทีเดียวก็ตั้งเลยทำช่อเลย
ครับ อืม
อย่างนั้น แต่ถ้าไม้ทางบนล่างต้อง ทำสามช่อ และไอ้สามช่อเนี่ยมันมีข้อบังคับอยู่ว่า
ครับ
ไอ้ท่อนที่สอง
ครับ
ท่อนเลี้ยวท่อนที่สองคือท่อนเลี้ยว
ครับ
ไปทางซ้าย
ครับหลวงพ่อ
ท่อนนี้ต้องไปซ้าย
อืม
ถ้ามาขวา ท่อนนี้ต้องมาขวา
อืมต้องเป็นทางเดียวกัน
ให้ไปทางเดียวกัน
ต้องเป็นทางเดียวกัน
ไป ทางเดียวกันอย่าซ้ายบ้างขวาบ้างซ้ายบ้างขวาบ้างมาชนกันช่อไปชนกัน
อืม ครับ
อันนี้หลักการสำคัญที่สุด
ครับ
และไม้ออกมาแล้วจะสวย
อืม
แล้วก็อีกอย่างประการหนึ่งก็ ระยะห่าง
ครับ
ควรจะให้เท่าๆกันหรือใกล้เคียง
อ๋อต้องเท่ากันนะถ้าห่างจากกันไม่สวย
ห่างกันวิธีการที่จะให้เท่ากันหรือห่างกันเนี่ยก็เอาไม้ที่ตัดนั่นแหละวัด
ครับ
ตรงนี้ วัดตรงนี้
อืม
เท่าๆกันทางนี้ก็ทางนี้
ครับ
ทางนี้ เท่าๆกัน
อ๋อครับ
วัดใช้ไม้ที่ตัดมากิ่งไม้นั่นแหละใช้เป็นเศษไม้วัดเอากะคะเนเอา
ครับ
เพราะไม้มันจะแตกรอบ อันนี้ไม่เขนเป็นไม้เขนเป็นไม้ครูเริ่มต้นถ้าเราจะทำ
ครับ
ออกจากไม้เขนไปเนี่ยทำไม้ห้าช่อสามช่อ
ครับ
ไม้เขนมาบังคับสามช่อ
ไม้เขียนต้นใหญ่จะมีสามนะหลวงพ่อเนาะ
สามช่อ
ครับ
ถ้าเกินสามไม่เป็นไม้เขน
เป็นไม้นำขบวนหรือเปล่าครับ
ไม่ใช่ไม้ขบวน
ครับเป็นไม้อะไรครับ
ก็ไม้อย่างอื่นแล้วแต่จะเป็นอย่างอื่นไป
อ๋อครับ
จะทำไม้กระบวนไม้ฉาบไม้อะไรก็แต่ไปแต่ไม้เขนถ้าจะทำเขนต้องสามช่อเขนลักษณะไม้เขนเขาในนั้นตำราว่าเหมือนเขนเต้นโขน
อืม ครับ
คือมีช่อเอี้ยวไปเอี้ยวมาอะไรอย่างนั้นจะทำอย่างไรจะทำแบบไหนก็ได้แต่ให้สามช่อ
ครับ ครับ ครับหลวงพ่อครับ
สูงช่อหนึ่งต่ำช่อหนึ่ง
อืม
ลงช่อหนึ่งขึ้นช่อหนึ่งอะไรเงี้ยแล้วแต่จังหวะ
ครับ
คือลักษณะให้เป็น สามช่อ
ครับ
แล้วก็ไอ้สามช่อมันจะออกเป็นห้าช่อก็ได้
ครับ
ห้าช่อแต่ถ้าทำห้าช่อเนี่ยต้อง ช่อที่สามนี่ทำกิ่ง
อืม
แล้วเว้นช่อหนึ่งเว้นกิ่งหนึ่ง
ครับ
มาทำช่อตรงนี้ กิ่งหนึ่ง
ครับ
แล้วก็วนขึ้นไปอีกสองทีขึ้นยอด
ครับ ครับ
เป็นไม้ห้าช่อ
เป็นไม้ห้าช่อครับ
มีไม่โจมนี่อันนี้ต้นนี้จะห้าช่อ
นี่อันนี้ต้นนี้นะครับไม่ต้องยกก็ได้ครับเดี๋ยวผมถ่ายได้
ต้นนี้ห้าช่อ
นี่ไม้ห้าช่อนะครับ
ไม้ห้าช่อ
อืม ก็ลักษณะวนก็เหมือนกันต้องวนไปทางเดียวนะหลวงพ่อเนาะ
ก็วนไปทางเดียวกันเหมือนกัน
ถ้าคนมาหัดทำนะวนคนละทางก็มันจะดูสเปะสปะ
มันไม่คมไม่สวยไม่คม
ครับ
ทำพอไม้ออกมาแล้วจะไม่คม
อืมอันนี้เขาเรียกว่าไม้ทรงห้าช่อใช่ไหมหลวงพ่อหรือว่า
อันนี้ไม้กระบวนห้าช่อ
ไม้ขบวนห้าช่อ
กระบวนห้าช่อ
ขบวนนี่มีเจ็ดมีเก้า
มีเก้าถึงที่สุดเก้าช่อ
เก้าช่อถ้าเลยเก้านี่ไม่ใช่ขบวนแล้ว
เก้าช่อ มันก็ไม่เกินสองชั้น
อ๋อ ครับครับ
ไอ้9ช่อหมายถึงก็ชั้นละ4 2 ชั้น2ชั้นก็8ยอดอีก1เป็น9
ครับ อืม ควรมีแค่5 7 9ถูกไหมหลวงพ่อ
5 7 9 ต้นไม้ไอ้ส่วนใหญ่ไม้ห้าส่วนมากจะเป็นไม้
ครับครับไม้ขบวน ครับ
5 7 9ถ้าจะทำก่อนนั้นอีก2ช่อหรือ3ช่อก็ได้
ครับ
เป็นลูกเป็นครึ่งข้างล่าง
ครับ
ไอ้แต่ข้างเขาว่าเป็นลูกเป็น ศัพท์โบราณเขาเรียกเสริมแม่ลูกอ่อนมีอีกต้นหนึ่ง
อืม ครับ
<laughs> เป็นอีกต้นหนึ่งล้อมัน3ช่อ5ช่อก็ได้เป็นล้อต้นเล็กๆอยู่ข้างใต้
ครับ ครับ ไม้เขนเนี่ยเราทำสองต้นคู่กันก็ได้นะผมเห็นหลวงพ่อทำไม้เขนสองต้นอยู่ใน
ก็แล้วแต่ภูมิปัญญาเราให้มันสวยดีแล้วก็มันถึงมา2ต้น3ต้น4ต้นก็ได้มันอยู่ในกระถางเดียวกันให้มันล้อกัน
อ๋อ ครับ ครับหลวงพ่อครับ
ให้มันล้อกันให้มันล้อกัน2 ต้น3ต้น
ครับ
สำหรับต้นนี้นะครับก็เป็นต้นหกเหียนครับ เป็นต้นไม้ที่ทำยากทีเดียวนะครับเราจะลองไล่ยอดให้ดูนะครับนี่ครับวนมาทางนี้ครับ นี่คือยอดเขานะครับวนขึ้นมาอ้อมไปครับ แล้วก็ลงมาครับเมื่อขึ้นไปแล้วลงมาก็คือ6นะครับ เนี่ยวนมาข้างนี้ครับขึ้นตรงนี้ก็คือเหียนขึ้นไปครับเขาเรียกหกเหียนก็คือลอดตรงนี้ไปอีกทีครับแล้วก็ขึ้นมาเป็นยอดครับ ทำยากทีเดียวนะครับต้นหกเหียนที่หลวงพ่อทำนะครับต้องใช้ระยะเวลาที่ยาวนานทีเดียวครับนี่คือต้นหกเหียนครับ
อันนี้ก็คือไม้ฉาก
ครับ
ฉากก็ยังพูดไปแล้วว่าเมื่อกี้ว่าฉากไม่มีลักษณะมีก็ทำได้4แบบ4ต้นแล้วลักษณะของฉากก็เรียกว่าเป็นฉากบรรทัดกับฉาก
ครับ
ละคร ประดับฉาก ไม้ฉาก
ครับ
คือไม้ตัวนี้ก็จะเรียกว่าทำง่ายก็ง่ายไม่ยากเพราะว่า เกิดจากกิ่ง3กิ่งเหมือนกัน1 2 3 แต่ว่าแทนที่กิ่งเอกที่2นี่เราก็ตั้งช่อเลย
ครับ อ๋อครับ
ไม่ฉากนี่ไม่พับ3
ครับ
เพราะพับ3มันจะเป็นฉากไม่ได้
ครับ
ฉาก90องศาไม่ได้ต้องตั้งช่อเลยอันนี้ก็ให้ตรงๆวิธีให้ตรงก็เอา
อืม
ดึงให้ตรงเชือกดึงให้ตรงหรือว่าใช้ไม้ทาบ
ครับ
แล้วก็ตั้งนี่ก็ใช้ไม้ทาบตั้งให้ ช่วงนี้จังหวะช่วงนี้ให้เท่ากัน
เท่ากัน
เท่ากัน
อืมครับ
แล้วดูจังหวะว่ามันจะออก กี่ช่อส่วนใหญ่จะเป็น
ครับ
ไม่เกิน5ช่อไม่ฉากนอกจาก2ต้น
อ๋อครับ
2ต้น9ช่อ
ครับครับ
ตรงล่างอีกต้นหนึ่งใช้4ช่อ
ครับ
ให้มันรับกัน2ต้น9ช่อหรือว่า7ช่อตรงนี้ก็ได้แล้วแต่
ครับ
ทำล่างแต่ส่วนใหญ่จะเป็นไม้5ช่อ
และฉากต้นนี้หลวงพ่อทำมากี่ปีครับอายุต้นนี้
เป็นสัก3 ปีได้มั้ง อันนี้ฉากแบบที่2 เรียกว่าฉากแบนคือมันจะไม่ออกรอบออกแบนข้างๆอย่างเดียว5ช่อเหมือนกัน
ครับ ครับ
แต่ แทนกิ่งนี้ ในตำราก็เขียนไว้ว่า คล้ายๆไม้ตำราเหมือนกันว่า ฉากหนึ่งทอดน้อยหนึ่งฉากทอดน้อยหนึ่งงาม
ครับ
<laughs> คือโคมต้องทอดแต่ไม่ต้องทอดก็ได้ตรงก็ได้นี่แต่นี่มันทอดเพราะเราก็ทำทอดตรงนี้แล้วแต่จะทำ
ครับ ครับ อืม อันนี้ฉากแบนนะครับเพื่อน
อันนี้ชาวแบนอันนี้ที่เห็นนี่ที่ใส่เหล็กนี่เพราะว่าอันนี้บังคับเพราะยอดยังไม่แข็งพอยอดแข็งแล้วก็ถอดเหล็กถอดอะไรออก
ๆครับการถอดเหล็กนี้ก็ต้องดูว่าเขาแข็งแรงแล้วค่อยถอด
ก็ ให้แข็งแรงให้เขาตั้งอยู่ถ้าถอดมันก็จะพับลง
อืม
อุปกรณ์ที่จะทำไม้ดัด
ครับ
ก็ มีเชือก สมัยก่อนสมัยโบราณเขาจะเชือกอย่างเดียวเชือกกล้วย
ครับ
เชือกกล้วยแล้วก็ไม้ค้ำ
ครับ
ไม้งามค้ำออก
ครับ
อย่างนี้
ไม้งามคือไม้ไผ่ใช่ไหมหลวงพ่อ
ก็ไม้ในต้นในตัวแล้วเนี่ยไม้กิ่งธรรมดาเนี่ย
อ๋อครับ
ก็ตัดที่เป็นง่ามก็ตัดความยาวก็จะให้ยอดมันออกไปก็ค้ำออก
ครับหลวงพ่อครับ
ถ้าจะให้เข้าก็ดึงเชือกดึงเข้า
อืม
วิธีการก็ใช้แค่นั้นก็เลยใช้เชือก
สมัยก่อนไม่มีลวดใช่ไหมหลวงพ่อ
ไม่มีลวดไม่มีอะไรไม่มีเชือกกล้วยอย่างเดียว
โอ้ครับ
สมัยนี้มีตัวช่วยเยอะ
อืม ครับแล้วหลวงพ่อเรียนพวกนี้มาจากใครอะครับทำที่
นี่
อ๋อคนข้างหลังเลยเหรอครับคนข้างหลังนี่คือใครหลวงพ่อ
<laughs> อันนี้ลูกศิษย์ของ ในตำรามันเขียนว่า แนบศักเนตร กำนันแนบ เป็นขุนตำแหน่งก็เป็นขุนพิทักษ์
อ๋อ
มนตรีขุนไม่ใช่พิทักษ์มนตรี ขุน
ครับ
เป็นชื่อจำชื่อทินานามไม่ได้เป็นอยู่บางจาก
อ๋อครับ อันนี้คืออาจารย์ดัด
ที่เป็นลูกศิษย์สมัยนั้น
ครับ
สมัยที่ ปรมาจารย์เรียกว่าไม้ดัดธรรมาร่างเนี่ย
อืม
อาจารย์ปุ่นวัดบางน้ำพึ่งนอก
ครับ
แล้วก็ กำนันแนบศักเนตร
ครับ
ขุนพิทักษ์ อะไรวิถีเนี่ยคุณพิทักษ์คุณวิถี
ครับคุณพิทักษ์ครับ
คุณพิทักษ์คุณวิถี นี่เป็นชื่อเป็นที่ทำไม้ดัด
คำแปลจากในคลิป บรรจบป่าคือไม้ที่มีรูปทรงเดิมมาจากป่า บรรจบหุ่นคือไม้ที่มีรูปทรงเดิมตามแบบ9แบบที่นำมาตกแต่งเพียงเล็กน้อยไม้วิชาคือไม้ที่ดัดจากฝีมือ9แบบโดยปลูกเองและนำมาดัดให้เข้ารูปทรง สุดท้ายนี้ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆที่รับชมนะครับเรียนรู้ร่วมกันสนุกร่วมกันสวัสดีครับ